ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะปันใจจาก Twitter นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ คือ Twitter อย่างที่เราเล่นมุกกันมาตลอดว่าเออ Twitter วันนี้มันเล่นแล้วไม่สนุกเหมือน สามสิบ ปีก่อนเนาะ โดยเฉพาะพอมันเปลี่ยนเป็น X ของอีลอนเนี่ย โอ้โห ความอีลอนมันใส่เข้ามาเต็มๆ คือไอ้กติกาไหนหรือว่านโยบายไหน อ่ากฎในการเล่นข้อไหนที่มันมันเคย เคยดี เออ แต่มันก็จะถูกปรับเป็นตามใจมันเท่านั้น มันในที่นี้คืออีลอน <laughs> มีมันมันงงตั้งแต่ไอ้ระบบ Verify ที่แบบเราจะต้องจ่ายแปดเหรียญใช่ป่ะ ทุกวันนี้ผมก็จ่ายอยู่นะครับ เดือนละสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เพื่อให้ได้ทวีตยาวขึ้น อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ชื่นชม แล้วก็เวลามีทัวร์ลงเราก็จะได้ตังค์ด้วย แต่ถ้าทัวร์ไม่ลงก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราจ่ายค่าทวีตให้มันยาวขึ้น เออ แล้ว มันกลายเป็นว่า เอ่อพอมันมีบอทแขกอะซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของผู้ใช้ Twitter ชาวไทยเลย เราไม่แน่ใจว่าคนประเทศอื่นจะเจอปัญหาบอทแขกแบบนี้กันหรือเปล่า แต่ว่า user ชาวไทยบ่นกันมาก แล้วมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้จริงๆ คือแม่งฟาร์มเงินกันด้วยการไป reply ใต้ใต้ทวีตที่มันดังๆเนาะอันอันนี้ก็ต้องอธิบายไว้นิดนึงเผื่อย้อนกลับมาอีกสิบปีข้างหน้ามาฟังแล้วจะงงว่าบอทแขกคืออะไร นั่นแหละก็คือชาวแขกทั้งหลาย รู้แล้วว่าการที่มีคนเห็นวิวเราเยอะๆปั๊บเราจะได้ตังค์ดังนั้นก็เขียนบอทซะ แล้วก็ไป พ่นพ่นตามพวกทวีตที่มี มียอดวิวสูงๆอืมปัญหามันอาจจะเกิดจากตั้งแต่การเปลี่ยนการนับ ความสำคัญให้เป็นเป็นจำนวนวิวของทวีตนั้นก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยสนใจเลย เอาโอเค เพื่อความ ความสนุกแล้วกันในการเล่นโซเชียล อ่าถ้าอยากดังมีคนรีเยอะอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้การรีทวีต มันถูกลดความสำคัญลงไปมากแล้วกัน ทวีตไหนที่มีคนรีเยอะรีน้อยอะไรก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ แล้วก็ผู้ใช้ใหม่ๆในช่วงระยะหลังๆเนี่ยเขานิยมกดไลค์มากกว่า ซึ่งเราแม่งดันเป็นผู้ใช้ Twitter ในยุคแรกสุด ที่ มันไม่มีปุ่มไลค์มันมีแต่ปุ่ม Favorite ก็คือเป็น star นั้นเป็นปุ่มดาว พอกดอันนั้นอ่ะมันก็เหมือนเหมือนเป็นการ bookmark เอาไว้ ตอนนี้ก็ดันมีระบบ bookmark ใหม่ แล้วก็ถ้าคุณจ่ายตังค์คุณจะสามารถสร้างโฟลเดอร์ให้ bookmark ได้ ซึ่งใช้มันก็ไม่ได้สะดวก เออ ไม่ชินไม่ชอบ ไม่ชินไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าไกลตัวขึ้นไปเรื่อยๆ และแล้วก็มีวันนี้ วันที่อีลอนก็ประกาศว่าเอ่อคอนเทนต์ที่อยู่ใน Twitter ทั้งหมด ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ไม่มี Twitter อีกต่อไปแล้วมันเป็น X พอมันเป็น X ดังนั้น X ซึ่งเป็นชื่อที่อีลอนคลั่งนักหนา มันจะทำอะไรก็ได้ กับคอนเทนต์เหล่านี้ ในที่นี้ก็คือมันจะเอาไป train เอ ไอ ซึ่งสิ่ง เอ ไอ ที่มันกำลังปั้นอยู่ก็คือมันอ่านว่า Grok ใช่ไหม เออ เราลองเล่นแล้วนะมันก็ก็ก็โง่ดี ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แต่ก็มันใช้ใช้ตอบใช้ไอ้นู่นไอ้นี่แบบเบียวๆได้นะ เช่นการ generate ภาพ เราสามารถ generate ภาพที่มันหมิ่นเหม่ได้มากกว่าชาวบ้านแล้วกัน เออ แต่ว่าถ้าเป็นโป๊เลยอาจจะไม่ได้ อันนี้ก็ที่ลองเล่นดู ในฐานะของคนที่มีติ๊กฟ้า พอติ๊กฟ้ามันก็จะเข้าไปถึงฟีเจอร์อะไรใหม่ๆได้ อืม โฆษณาก็เยอะ โฆษณาเยอะ บอทเยอะ แล้วก็ toxic เยอะ toxic นี่เกิดจากจากการ shape community ของของตัว Twitter เอง ซึ่งตอนนี้มันเป็น X แล้ว คนที่เล่นใหม่ๆ เริ่มจะใช้คำว่าชาว X เออ ซึ่งอันนี้เรา <laughs> โอ้ เราไม่ซื้ออ่ะ พอมันไกลจาก Twitter กลายเป็น X ปั๊บ มันไกลตัวเรามากขึ้นไปทุกที โอเค เมื่อก่อนก็เคยมียอดฟอนชอบยอด follow แบบแตะล้าน แต่ก็ช่างมัน พอตอนนี้เขาฆ่าบอทมีการฆ่าบอทครั้งใหญ่ แล้วก็มียอด follow ลงมา ไม่แน่ใจเหลือเหลือแปดแสนกว่ามั้ง แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ได้สำคัญอะไรเลย ถ้าเราเล่นแล้วมันไม่สนุก ตอนนี้เราก็เลยย้ายมาที่ Bluesky นะครับ Bluesky มันก็เป็นแอปที่คนทำ Twitter นั่นแหละทำเอาไว้ทำเอาไว้เป็นแบบเหมือน อ่ะ กูอยากทำ Twitter เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า ในที่สุดกูก็ขายให้อีลอนไปแล้ว <laughs> พอขายให้อีลอนไปแล้ว กูก็เลยทำโป๊ะอันใหม่ขึ้นมา แล้วก็ เอ่อมีผู้ใช้แบบกระหยิมกระหยุมกระหยิมอะคือเมื่อก่อนมันจะมี Mastodon ใช่ไหม แล้วก็มี Minds มีเอ่ออย่าง Meta เองก็ทำ Threads ขึ้นมา พอทำขึ้นมาแล้วก็เหมือนทำจะเป็นจะเป็นขาสองขาสามของ Twitter ในวันที่วันหนึ่งวงแตกขึ้นมา แต่ยังไงก็ตาม Twitter ซึ่งซึ่งเปลี่ยนเป็น X แล้ว มันก็ได้รับความนิยม มากกว่าชาวบ้านเรียกว่าเป็นเป็นได้รับความเชื่อถือแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่มานาน กว่า แปดสิบ ปี แต่ว่าพอถึงวันนี้กลายเป็นว่า ในหนึ่งวันเนี่ยทุกวัน <coughs> ทุกวันเนี่ยที่วันเวลาที่ผ่านไปอ่ะ มีคนเล่น Bluesky เพิ่มขึ้นวันละหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านกว่าคน แล้วก็ตัวเลข ดี เอ ยู Daily Active User เนี่ยไม่เร็วเลยนะครับ เอ่อเพิ่งอ่าน stat มาเขาบอกว่าเอ่อตัว ดี เอ ยู ของของของ Bluesky เนี่ย มันประมาณหนึ่งในสิบของ Twitter แล้วก็จำนวน User เนี่ย น่าจะเพิ่มเป็นหลักสิบหรือยี่สิบ สามสิบล้านอะไรอย่างงี้แล้วอะซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยสำหรับคนที่ไม่สนใจว่ามันจะ mass หรือไม่ mass อย่างเราเนี่ยไม่สนใจอยู่แล้วเราขอที่ที่ที่สามารถพิมพ์อะไรก็ได้ลงไปตามใจ เออคือเมื่อก่อนเขียนบล็อกเขียนบล็อกเสร็จปั๊บมันก็พิมพ์มันก็พิมพ์อะไรลงไปได้ตามใจแล้ววันหนึ่งบล็อกมันก็ mass เออมันมันเคยมียุครุ่งเรืองของบล็อกเลยนะเมื่อก่อนเราเขียนบล็อกทิ้งแบบโหคนคนคอมเมนต์แม่งเป็นร้อยเลยบ้าจริง อ่า แล้วพอมาเป็น Twitter มันก็เป็น microblog มันก็มีความคล้ายบล็อกอยู่ก็คือเราจะพ่นอะไรลงไปก็ได้แล้วพอมาถึงยุคหนึ่งที่จะมี educate educator นะครับเป็นผู้ให้การศึกษาเข้ามาให้การศึกษาทุกครั้งที่เราทำอะไรพลาดไปเราควรจะทำอะไรพลาดได้เว้ย เราไม่ไม่ควรจะเป็น perfectionist ตลอดเวลาไม่ควรจะสมบูรณ์แบบ พูดทุกอย่างถูกต้องทุกประการ พี ซี เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยทุกประการมันไม่ใช่เราเลยอ่ะเราก็เลยเนี่ยอย่างอย่างวันนี้นายแอนเจออะไรเนี่ยก็เป็นวิธีการ <coughs> วิธีการหนีมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะอยู่ที่นั่นต้องยืนตัวตรงห้ามเกาตูดห้ามแคะขี้มูกห้ามแคะฟันอย่างเงี้ยมันไม่โอเคเลย แล้วพอมี Bluesky มันสามารถกลับมาเกาตูดได้ เราสามารถพิมพ์อะไรอย่างที่อยากพิมพ์ได้เราสามารถพ่นอะไรอย่างที่อยากพ่นได้เราสามารถแสดงความสนใจอย่างที่เราอยากเป็นได้จริงๆใน Bluesky ไม่มีบทแขกมาไม่มีผู้ให้การศึกษากระโดดเข้ามาสไลด์หน้ามาสอนเรา อืม ตอนนี้ยังเป็นสังคมที่น่ารักอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงบุกเบิกละกันเวลาเอ่อเวลามันมี community อะไรก็ตามที่พอมันเกิดขึ้นมามีแพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นมามันจริงๆ Bluesky ไม่ใหม่เนาะก็แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าคน โดยเฉพาะคนไทยคนอเมริกาที่ที่พอโดนัลด์ทรัมป์ ชนะขึ้นมาปั๊บคนกระโดดเข้ามาใน Bluesky กันเยอะแล้วก็ถ้าเป็นฝั่ง creator ก็คือคนไทยคนญี่ปุ่นเนี่ยกระโดดเข้ามาเยอะเราไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นมีอะไรบ้างเพราะว่า ข่าวที่เกี่ยวกับ Bluesky มันยังน้อย มันกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มนี้ มันเหมือน Twitter ยุคแรกๆจริงๆเออตอนแรกอะเข้าไปถึงกับใช้ไม่เป็นเพราะว่าหน้าตามันเป็นแบบที่ที่คุณแจ็คอยากให้เป็นนะไม่แน่ใจแจ็คคุณแจ็คไหมคนที่คนที่ทำอะเนาะอืม ก็ custom อะไรไปพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเออมาเล่นได้แล้วก็เราก็ไป follow คนที่น่า follow ซึ่งพฤติกรรมเนี้ยมันคือ Twitter ยุคแรกจริงๆก็เล่นมุกเล่นตลกอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็หลังๆแล้วก็เออมีเจออะไรดีๆก็ไปแชร์ในนั้นแล้วก็มีคนมาคุยด้วยพอสมควร แล้วก็บรรยากาศมันยังมีความอบอุ่นเป็นกันเอง รู้จักคนที่เรารู้จักเออแต่นี้ก็คือแบบก็คน follow แปดร้อยเอ้ยเราแปดร้อยหรือเก้าร้อยไม่แน่ใจไม่แน่ใจอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ สนุกดีเป็นความรู้สึกสนุกอีกครั้งเราถึงกับไม่ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าทวีตหรือเปล่านะเราทวีตลงไปในในใน Bluesky บอกว่าเออเราไม่ได้สนุกกับการเห็นตัวเลข follower ของตัวเองพุ่งขึ้นมาอันนี้เป็นพูดกันซื่อๆเลยว่าพอเห็นปั๊บมันมันก็เฮ้ยสนุกดีว่ะกูมีคน follow ด้วยเว้ย <laughs> ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มาน่าจะหลาย นานมากแล้วเรียกว่าสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วอะ หลังจาก Twitter มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แล้วที่แมสมากแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นมิตรกับเรา แล้วก็ก่อนหน้านี้ช่วงที่ที่กลับมาเล่น Bluesky แรกๆคือเราเคยสมัคร account ไว้เป็นปีนะแล้วก็แล้วก็ถอดแอปไปแล้วก็เข้ามาเอออะไรเงี้ย หลังๆก็เลยไปจดเป็นโดเมนของตัวเองก็คือใช้ user user ว่า iannn dot com ไปเลยมันมันสามารถ verify ตัวเองได้ด้วยการใช้โดเมนของตัวเองอะแล้วก็ไปผูกไปทำกระบวนการบางอย่างซึ่งทำให้คนที่มีเว็บไซต์หรือมีบล็อกของตัวเองสามารถ verify ตัวเองได้โดยโดยไม่ต้องเสียตังค์ Bluesky มันค่อนข้างเป็น open source เนอะ วิธีคิดมันก็จะ นักพัฒนามาช่วยกันแล้วก็คนใน community มาช่วยกันคุณสามารถสร้าง list ได้เป็น list ที่คนน่า follow อะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็ list ที่เป็นรสนิยมเฉพาะกลุ่มมีถึงพวกสิบแปดบวกอะไรต่างๆก็มีหรือว่าคนที่ทำงาน creator คนที่สนใจด้านนี้คนที่สนใจ ข่าวไอที วงการกีฬา วงการข่าว วงการหนัง ศิลปะอะไรต่างๆ สามารถสร้างเป็น list ของตัวเองได้ แล้วก็เอามาแชร์กันได้ แม้กระทั่ง block list ก็สามารถทำได้ ซึ่งในขณะที่ Twitter X ตอนนี้แม่งไม่ให้บล็อกแล้วด้วยซ้ำอืม เหมือนโลกมันกลับตาลปัตรอะตอนเนี้ย Twitter มันคือ Facebook ในยุคที่เราเกลียด อืม ในขณะที่ Facebook เพื่อนๆก็ยังใช้กันอยู่ แล้วก็เราก็กลับไปพยายามจะโพสต์ให้ได้วันละหนึ่งโพสต์เป็นอย่างอย่างน้อย หรือว่าบางทีก็ไม่ถึง เพื่อเพื่อให้มันก็เป็นความโฟโม่ของชาวเน็ตธรรมดาคนหนึ่งนะ เราก็ไม่อยากหายไปจากโลกอ่ะ ก็ขอแสดงตัวกับเพื่อนหน่อยว่าเรายังมีตัวตนอยู่นะ ถ้าแบบคุณให้แสงเราหน่อย เออ เราเราหิวแสงเราหิวแสง ถ้าคุณให้ความสนใจเรานิดนึง เราก็ยังอยู่กับคุณต่อไป เพราะว่าอัลกอริทึมมันจะไม่ถีบเราหายไป อัลกอริทึม ใน Bluesky นั้นสามารถเรียงระบบ เอ่อ เรียงฟีด เรียงฟีด ได้ตามจากใหม่ไปเก่าได้สะดวก แล้วก็มันสามารถ discover คนใหม่ได้ มันสามารถดูว่ามีอะไรน่าสนใจได้ เออ แล้วก็ดูแบบ popular popular อ่า in your friend อะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่แน่ใจใช้คำว่าอะไร ก็คือดูว่ากลุ่มเพื่อนแล้วที่เรา follow เนี่ยสนใจอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการเขียนแอป หรือหรือเขียนอะไรภายนอกที่สามารถเชื่อมได้ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหัวใจของ Twitter ในยุคแรกๆเลย ในยุคที่มันทำแล้วมันเจ๊งมันขาดทุนนะนะ เพราะว่ามันมัวแต่มาเล่นอะไรแบบเนี้ย คือคุณทำแอปที่มันคุยกันได้ดีๆสิ ทำเสร็จปั๊บแล้วก็มันก็จะมีคนมาเขียนปลั๊กพ่วงไอ้นู่นไอ้นี่มาปรับแต่งมาช่วยกันพัฒนาให้มันดีขึ้น มีคนทำ client สวยๆเลยก็มี เออ เห็นไหมเหมือน Twitter ตอนแรกจริงๆ แล้วไม่รู้ว่ามันจะได้กำไรตรงไหน ก็คือเอาจริงๆมันคือสามารถ host ใส่เซิร์ฟเวอร์ของคุณเองก็ได้ เออ แล้วอะไรอีกนะ เอาจริงๆมันคือ Twitter เนาะ กลายเป็นว่า Elon Musk ซื้อ Twitter ไปฆ่า แล้วก็ให้กลายเป็น X ไป ในขณะที่คนทำ Twitter เองกระโดดมาทำอันใหม่ แล้วก็เป็นรูปผีเสื้อสีฟ้า ซึ่งวันหนึ่งอยู่ๆแม่งเปลี่ยนชื่อเป็น Twitter ขึ้นมาก็ไม่แปลกใจ แล้วเราก็จะ happy มากด้วย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการกระโดดเข้ามาใน Bluesky รู้สึกว่าต้องบันทึกไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปไอ้ความรู้สึกตื่นเต้นที่กลับมาใช้ได้ เราเราเราว่าเราน่าจะกลับมาใช้ได้เกินเดือนแล้วนะ แล้วก็ใช้ทุกวันใช้ถี่กว่า Twitter แล้ว ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆ ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน อ่า สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ เอ่อ ตอนนี้เรามีการบันทึกการอ่านการ์ตูนทุกวันลงใน Twitter การ์ตูนเลยแหละ ไร้สาระเลยอ่ะ กลายเป็นว่าต่อไปนี้เราก็ต้องเหมือนเหมือน thread ที่มันเขียนต่อๆกันนะ เราก็ต้องทำลิงก์ว่า เออ ต่อไปนี้ไปอ่านใน Bluesky นะครับ เราก็จะทำพฤติกรรมน่ารำคาญเงี้ย ต่อไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะการ์ตูนที่มันอ่านต่อเนื่องมีเล่มต่อๆกันอ่ะ มันมีหลายเรื่องอยู่ แล้วเราก็จะย้ายมาใน Bluesky เอาเป็นว่าถ้ามีใครที่อยากพูดคุยกันนะครับ ก็มาเจอกันได้ที่ Bluesky นะครับ account at iannn dot com สำหรับวันนี้ ทำไมต้องจริงจังด้วยวะ <laughs> บ้าชิบหาย